โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีคนท่านด้วยนะครับในผู้ช่อง ORANGE G นี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox ใน map map อะไรอะ
เศรษฐีบ้านนา
เอาอย่าแซดเพบ้านนา หรือเรียกง่ายว่าเอ่อซิตี้บ้านนานะครับ ผม โอเควันนี้เราก็จะมาเล่นอะไร
ไม่รู้
เออ โอ้โหนักกล้ามแม่งโอ้โหแม่ง มามาเต้นมันเต้นแบบโอ้โห แอโรบิกอะ อยู่ไหนอะ อ๋ออยู่ไหนอะ
นี่
อ๋อเห็นแล้ว
โอ้
โอเค
เอ้ย
โอ้รถ
เลยเนี่ย เอาใครมาตื่น
ว่ามันเป็นของชงอ่ะ
ว่าชนชน
เออไม่ อะไรก็มาแล้วไปเลย
ตัวแง่มอไซค์
ไอ ไอคนขี่มอเตอร์ไซค์ห่างๆเลย คันนี้ยกล้อได้ปะ โอ้โหโอ้โห เซิร์ฟเวอร์นี่คือแบบโอ้โหแบบ กราฟิกดีจัดเลย โอ้โหสภาพแบบ โฟร์เค เงี้ย
เออเสียงมันโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ตรงแล้วตอนนี้
เฮ้ยทำไมมันมันแหลกจังวะ
กูเล็ก
มันแบบแปลกๆว่ะ คือแบบมันแหลกแบบเหี้ยเลยอะ เราลองออกจากตรงนี้ก่อนไหม มันรู้สึกมันแหลกมาก
หน้าวัดไปหน้าวัด
เออไปหน้าวัดไป
โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะไปเอ่อหน้าวัดแล้วก็ผมก็ได้เจอปืน กระบอกหนึ่งเลย ผมเอามายิงเล่นไง
อยู่ไหนวะ ใช่เขาทำบริษัทเอง เขาทำเออทำบริษัทเองใครก็ได้
มึงยิงกูสิ กูมีเสือแผ่น ไอ้ตัว ไอ้เหี้ยแม่งลืมใส่ลูก
ไม่โดน ยังยังยัง บอกว่าจะไปหน้าวัดจะไปได้ยังไง สัตว์เอ้ย ว่าแล้วไม่ทำอะไร
ยิงแม่ง
ไม่อยู่อยู่ตำรวจแล้วคุณเก่งตำรวจแน่นอน
กูจะไปโกนหัวกูจะเป็นพระแล้ว
ก็แต่
กูจะบวชเป็นพระหนี หนีอะไรวะ หนีคดี ได้ลาบวช
รอซันก่อนดิบวชอะรออาซันก่อน
คนละบวช
ไหนวะ
<laughs>
อยู่วัดไหนวะ
ได้เวลาแปลงร่างละ
โอ้ นั่นเอง เสร็จกู
แปลงร่าง
ไม่ว่าที่เลยของไม่มี ใครวะไม่รู้
กูกลายเป็นพระอิศวรแล้ว
กูแจ้งตำรวจแล้ว
ผมไม่กูแจ้งมึงได้มึงทำร้ายกู
แล้วแต่แล้วแต่ ผู้ทำร้ายใคร คนดีคนดี
เก็บขยะก่อน
เอาหมดมา ใครตำรวจ
กูวิ่งแล้ว
ตำรวจไหนวะไม่มีใครเป็นตำรวจไหมเนี่ย ผมเป็นเองอยู่เป็นใคร
ไปด้วยไปด้วย
เป็นเองอยู่
เร็วๆ
อะไร
รถมึงเสกช้าจังวะ
วัดกู มันเตะได้คันเดียวด้วย
เฮ้ย สัตว์ ไปเร็ว โคตรช้าเลย
มึงเจอกูแน่ วันมึงจะต้องตาย
กูหนีรอดแล้ว
ก็จะ ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกัน
กูเก็บไปด้วยพระพระไปด้วยพระ
ดูที่ว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้น มันแตกต่างกันยังไง
เป็นพระตำรวจ
นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วยแท้ๆก็ลองแวะมาชิมก่อน
โอ้ย
เฉาก๊วยนั้นนะครับ นอกจากอร่อยแล้ว ก็ยังมี
เดี๋ยวกูยิงแม่งให้หมดเลย
ประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับ เช่นแก้ร้อนใน แก้ไข้หวัดนะครับ ลดความดันโลหิตสูง แก้กล้ามเนื้ออักเสบ
อืมโดนด้วย ไม่ซื้อหรอกหวยอ่ะพระเขาไม่ซื้อหรอก
อยู่ไหนอ่ะถามจริง
อ๋อ ไม่รู้ไม่รู้
โอเค หาก่อนนี้เหรอ อย่างแรกต้องไปเอาคุกขึ้นเขาหาบ้านบ้านกูก่อนนี้
อากาศเย็นๆก็กินได้นะครับ คือเฉาก๊วยเนี่ย
ไม่อยู่หรอกไม่อยู่หรอก
รู้ได้ไงว่าไม่อยู่ เหมือนและไอ้อย่างสีขาวแน่เลย ออกที่แต่หนึ่ง เนี่ย
ไม่เจอไม่เจอกูยังมองไม่เห็นมึงเลย
ปิดก่อนนี่พารถสิ่งหนึ่ง พารถสิ่งจะลง เออ ใครวะ เจอแล้วใครไม่รู้ คุณทำไมอ่ะ
มันอยู่ไหนวะ
อยากจับคนไทยแล้วโอ้ยกูกูได้ตังค์สองร้อยกูรู้สึกรวยรู้สึกรวยมาตามรู้สึกรวย
เวลีกูดเลยได้ตังค์สองร้อยกูรู้สึกรวย
ลอตเตอรี่
ไอ้เหี้ย
ยี่แปดสิบบาทใคร
คนที่ขายลอตเตอรี่อยู่ใกล้ๆกู
รู้จะรถถังจะรถถัง หัวมึงเลย ไหนวะ จะรถถังยิงหัวเลย
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
ไหนวะจะรถถังยิงหัวมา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 ขอรถถังนั่นเนี่ย ไปเออเนี่ยจอดไหนดีวะ
กูเห็นแล้ว
ไม่มีที่จอดเลย
แนวว่ารถถัง ไม่เห็นสักคัน
มากูจอดกูจอดไม่น่าจุดเกิดละกูจอดรอมึงไม่น่าจุดเกิดละกูจะยิงด้วย
เออกูไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอก
มึงออกมา
กูไม่ออก
เอามึงไม่ออกกูออกเกมแบบ
กูออกไปแล้วไปแล้ว
มา มามึงไม่น่าจะเก่งมาก กูได้อยู่ในรถด้วย กูอยู่นี่
แม่งเอ้ยรถรถรถ เฮ้ยทำไมรถมันเป็นอย่างนี้วะ
โดนว่ะจะไป
เจอรถละ
ไอ้นี่เจอรถไอติมบ่อยเยอะไอติมมันไม่ออกดูดิกูชนรถไอติมหรือว่าถังชนรถไอติมได้ ไม่ใครวะ จับไม่มาดิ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 ของฉันของ
ไปแล้ว ไหนว่ามันอยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยรถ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 
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อืม
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยรถถังมันเก่งอ่ะ เจอแล้วหนู
เอาดิอยู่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 ดิเฮ้ยรถติดรถติด เฮ้ยรถรถ นี่ไงนี่ไง สู้เหรอสู้เหรอ
อุ้ยมันจะแอบร้านวะไอ้ถัง
สู้เหรอสู้เหรอ
เอ้ยถังวะ
สู้เหรอสู้เหรอ
รถบัสจ้ารถบัสรับส่งพนักงาน
สู้เหรอ อือหือ
รถบัสจ้ารับส่งพนักงานจ้าแรงกว่าพวกมึงเลยอ่ะ
หือ
หนูบอกหนูเอารถบัสไม่เก็บเลยอ่ะรถบัสโต
สู้เหรอไอ้สัส
รถใหม่เข้ามาแล้วน้องอ๋อรถรถ ไปไปที่
มึงสู้เหรอ
ไปชนตามไม่ได้ กันไอ้กาไอ้กาตามที่ไม่ได้เนี่ยกาที่ตาย
เอ้ย
ที่ติดนี่ไปไปไปนี่รอดรอด ไอ้กาว่ะไอ้ลูกกาไอ้ลูกกา กูจะรถ
เอาดิเอาดิเอาดิ
รถเมล์
นี่นี่นี่ขวางขวาง
ลงมาด้วย ลงมา
ขวางขวางเอาดิเอาดิ
ขวาอย่างเดียว เอาวัดละ
เฮ้ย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 รถเมล์เข้าวัดเว้ย
เอาตำรวจมาจับนะ
เหมือนในเรื่องหนังรถเมล์นรกเลย
มึงมาไม่ได้หรอก ไอ้พับลงไอ้พับ
นี่นี่นี่
รถบัสกูล้อไม่หมุนอะไรใช่รถบัสหมุนก็ อันนี้กูชันกันอยู่
กูเล่นแล้วแหลกด้วยวะ
อื ม
เก่งเลย
มึงมาดิเหี้ย
เรารถใหญ่เนี่ย โอ้
มึงเอาดิเอาดิเอาดิ
ยติดกูแล้วกูขอเปลี่ยนรถ
เอาดิเอาดิ
กูขอเปลี่ยนรถนะ
เล่นแล้วแหลก
เออกูจะไม่ว่านะ
กูบอกให้มึงเบา
มา มาดิมาดิ
ๆมาดิ
เรื่องทางเลยเฮียรถถังเลย
มึงทำอะไรอยู่วะ
มึงมา
มาดิเฮียรถ
มึงมาดิ
รถบัสมันกลางอะไรเดี๋ยวใส่เต็มเต็มเลย
มาดิกูบีบแตรด้วย
พูดอีกแล้วดิ ถูกไหมเราเนี่ย
กลับไปเล่นที่บ้านเลย
เหี้ยกูยกล้อเลย
ไม่ยกล้อดิ
ยกดิยกดิรถถังอ่ะ
แค่นึงเหี้ยเหี้ยยกแล้วไงไง
ไอ้ เหี้ยรถถังก็ล้อไอ้สัสไปละ
งานยาวไหม
อี
ไม่ไปหรอกเยี่ยเยี่ยเยี่ย
โอ้ยเฮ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 ้ยรถถังรถถังรถถัง
รถถังหมดเลย
โอ้โหเป็นงานรถ
มีแต่ มีจ่ายด้วย
แอร์รถฟอร์ดเรนเจอร์แม่งแรงจริง
ไอเลเจอร์ ไอเลเจอร์หัวคุย
นี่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 
มาเอาเอากูซื้อคันนี้มา
รถมันแรงจริง
มามา
คันนี้เหรอมาดิ
แป๊บนึงไอ้เหี้ยของเราไม่ได้ของวันนี้ใส่
ไหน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 ไปไปไป
ของแม่งจริงๆเลย
ไปแล้วไปแล้วไม่สนแล้ว
มามาเดี๋ยวมามา
เชี่ยแทบตาย
เก็บตังค์ให้มันเสียแล้วเลย เจอกูแน่ ไป ตามผู้เดินเด็กเลย
ไหนวะ ไปไหนละ
เลี้ยวถึงก่อน เหลือไป
เอ้ยเครื่องบิน เอ้ยรถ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 
แต่ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
รถรถ อืม เจออะไรอ่ะกูไล่ตามอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยผีผีผี
ไอ้เหี้ยระเบิด ผีไม่ระเบิด
ผีผี
ไอ้นี่กูตาย
กูเป็นพระ
ช่วย กูช่วยด้วย ช่วยด้วย
กูเป็นพระ กูเป็นพระมึงต้องตาย จากณมือของกู กูมีนามว่า เทพเจ้า มึงต้องตายในฐานะ ที่มึงเป็นผี ตายไปซะ
ยังไม่ได้ว่ะ
ตาย
ตี
เฮ้ย ตายแน่มึง มึงต้องตาย มึง
ไอ้ถูไม้นี่ถู
กูไม่ได้ถูก มึงมาดิสัตว์กูใช้ปืนมึงมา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  มึงมามึงมา มึงมาดิสัตว์
ได้สดเนี่ย
ไม่กูไม่ได้ไลฟ์สด กินน้ำด้วย น้ำไม่ชื่นใจ
ข่าวแล้วไม่ใช่ที่มีข่าว
ไอ้คลิปนี้มันยาวเกินไปป่ะวะ มาดิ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  สเต็ปสเต็ป Free Fire โอ้ย มีสเต็ป Free Fire นี่นี่ดูสเต็ป นี่สเต็ปสเต็ป นี่นี่เขาเรียกว่าสเต็ปเว้ย ไม่งั้นกูจะตาย โอ้โห เอ้ย แคปแม่งเลยเฮียทำกูนะ ทำกูเฮียแคปแม่งเลย เอ้ยมาดิ จงรู้ด้วยว่ากูเป็นพระอิศวรนะเฮีย เออกูตาย โอเคคลิปนี้ก็ยาวชิบหายแล้วไอ้สัตว์ เราก็ควรจะจบคลิปกันได้แล้วเพราะฉะนั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ